ประเด็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อ ไม่กี่วันมานี้ก็คือกรณีที่นิวยอร์กไทม์ได้มีการตีแผ่ เรื่องของบทความเผยแพร่ โดยอ้างอิงเอกสารจากทางทหารไทยว่า ในช่วงที่กัมพูชาเปิดฉากรุกรานไทย 24-28 กรกฎาคมที่ผ่านมาอาวุธส่วนใหญ่ของกัมพูชานั้นได้รับการสนับสนุนจากกองทัพจีน โดยนิวยอร์กไทม์ได้อ้างว่าเอกสารทางทหารของไทยเนี่ยได้ระบุว่ามีการรายงานเรื่องของความ ไม่ชอบมาพากลในเรื่องของการส่งอาวุธดังกล่าวจากเครื่องบินของจีนก็คือ Y-20 จำนวน 6 เที่ยวบินในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 มิถุนายนก่อนหน้าที่จะมีการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา โดย เครื่องดังกล่าวจำนวน 6 เที่ยวบินนั้นได้ลงที่สีหนุวิล แล้วก็มีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีการขนมา 6 เที่ยวดังกล่าวด้วยนะใส่ตู้คอนเทนเนอร์ 42 ตู้แล้วก็ไป เรียกว่าเก็บไว้บริเวณท่าเรือเลียม หลังจากนั้นเนี่ยอาวุธดังกล่าวก็ได้ถูกส่งไปให้จังหวัด ในจังหวัด พระวิหารแล้วก็จังหวัดบันเตียเมนเจยเพื่อให้ทหารกัมพูชาเนี่ยใช้ในการเปิดฉากรุกราน อธิปไตยของไทยโดยเฉพาะเมื่อวันที่ 24 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยอาวุธดังกล่าวนั้นทางนิวยอร์กไทม์ได้อ้างว่ามีการขนส่งเรียกว่า อาวุธหนักเนี่ยจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องของกระสุนไม่ว่าจะเป็น BM 21 ถึง 700 นัด ต่อด้วย B90 Type 90B ซึ่งเป็นอาวุธเป็นกระสุนปืนหลายลำกล้องที่ผลิตโดยประเทศจีนรวมถึง BL03 ซึ่งเป็น อาวุธในเรื่องของการ ยิงวิถีไกล ลักษณะก็คือเป็น เครื่องยิงหลายลำกล้องเหมือนกันมาถึงไทยรวมถึง กระสุนปืนใหญ่อัตราจรหลายนัด ที่ทางจีนเนี่ยส่งมาให้กับทางกัมพูชาโดยเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดนี้ถูกระบุว่าถูกนำมาใช้ในการ ลุกรานอธิปไตยของไทยภายหลังจากที่กัมพูชาเคยพ่ายแพ้จากการต่อสู้และก็ปะทะกับไทยเมื่อปี 2554 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยขาดในเรื่องของอาวุธขาดในเรื่องของกระสุนจำนวนมากก็เลยทำให้ต้องยอมรับและก็พ่ายแพ้ เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นิวยอร์กไทม์เอามาอ้างดังกล่าวนี้ ทางกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าพยายามปฏิเสธโดยทางทหารกัมพูชาเนี่ยระบุว่า ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องของการเข้าใจคลาดเคลื่อนเพราะว่าการส่งยุทโธปกรณ์กระสุนดังกล่าวเนี่ยเพราะว่าจีนเนี่ยมีในเรื่องของการซ้อมรบกับทางกัมพูชาก็เลยส่งมาก่อนแต่ว่าเหตุการณ์นั้นนะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงกรกฎาคมอย่างไรก็ตามนิวยอร์กไทม์ก็ยืนยันว่าการฝึกร่วมระหว่างจีนกับกัมพูชานั้นเกิดขึ้นแล้วก็เสร็จสิ้นลงไปในเดือนพฤษภาคมแต่ว่าช่วงที่มีการเรียกว่าส่ง อาวุธดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 มิถุนายน ก่อนที่จะถูกนำมาใช้ ลุกรานประเทศไทยในวันที่ 24 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม เรื่องดังกล่าวนี้เรียกว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ล่าสุดนี้ทางการจีนยังไม่ได้มีการออกมาตอบโต้หรือว่าออกมาชี้แจง ข้อมูลดังกล่าวแต่อย่างใด แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเป็นเรื่องจริง เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ดังกล่าวนั้นถ้าจีนส่งมาให้กัมพูชา โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะลุกรานไทยจริง อย่างนี้ไทยก็ต้องเรียกว่ามาคิดในเรื่องของการสถาปนาความสัมพันธ์กับจีนอยู่เหมือนกัน แล้วก็ต้องหาคำตอบว่าที่สุดแล้วเนี่ยอาวุธดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเป็นการส่งมาก่อน ที่จะมีการต่อสู้ แล้วก็เป้าหมายจริงๆนั้นคือการซ้อมรบจริงๆ หรือต้องการที่จะสนับสนุนอาวุธให้กัมพูชาเข้ามาเรียกว่าลุกรานอธิปไตยของไทย